สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
เบรกที่สองของ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green นะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั้นถือว่าเป็นก๊าซหลักนะครับในหมู่ของก๊าซเรือนกระจกนะครับแล้วก็เราได้ยินคำว่าการดักจับแล้วก็การกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาสักระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าสองคำนี้นะครับอาจจะต้องถ่วงดุลหรือไม่นะครับกับในเรื่องของการรักษาสภาพแวดล้อมนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้แหละครับเทคโนโลยีการ กักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับลงในพื้นดินนะครับเก็บแล้วเก็บอยู่ไหมแล้วเก็บแล้วจะ ไปไหนกันนะครับคุณอาริยาเหมือนอบนะครับนักรณรงค์ด้านมลพิษทางอากาศ กรีนพีซ ประเทศไทยนะครับอยู่กับเรานะครับคุณอาริยาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเมื่อกี้โปรยไปแล้วเนาะ
ค่ะ
กลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่จะไปดักจับแล้วก็กักเก็บเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นอุตสาหกรรมกลุ่มไหนนะครับคุณโบพอจะอธิบายได้ไหมครับ
ก็หลักๆเลยก็คืออุตสาหกรรมเรื่องของพลังงานนะคะไม่ว่าจะเป็นการขุดค้นหาตัวเชื้อเพลิงฟอสซิลออกมาหรือว่าการขนถ่ายเพื่อที่จะเอาไปใช้ค่ะ
อืมคราวนี้เรามีภาพแผนภาพนะที่คุณโบน่าจะขยายความได้ได้ลึกขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาเราขุด เจาะน้ำมัน
ค่ะ
ในกรณีของคุณโบพูดเนี่ย
ค่ะ
ในไดอะแกรมนี้มันบอกอะไรเราบ้างครับขั้นตอนนี้
โอเคค่ะก็จริงๆเลยอะค่ะในภาคการผลิตพลังงานของเราตอนนี้เราใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิลเป็นหลักเนาะไม่ว่าจะเป็นถ่านหินน้ำมันหรือว่าก๊าซธรรมชาตินะคะก็
ครับ อืม
เมื่อใช้แล้วผลิตแล้วอะค่ะมันก็จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งทำให้โลกร้อนออกไปจำนวนมากเนาะแล้วทำให้ตอนนี้อากาศโลกเรามันก็ร้อนมากๆนะคะ
อืม ก็คือตัวนี้นะถ่านหินมานะผ่านกระบวนการปล่อยขึ้น
ใช่ตรงนั้นใช่ ค่ะทีนี้ไอเดียตัวเนี้ยค่ะคือเขาต้องการที่จะดักไม่ให้คาร์บอนตัวเนี้ยมันออกไปสู่บรรยากาศของเราอ่ะแต่พอดักมาได้แล้วเสร็จปุ๊บจะเอาไปเก็บที่ไหนค่ะมันก็มาสู่การขนส่งนะคะมาที่แท่นขุดเจาะน้ำมันหรือว่าแท่นขุดเจาะก๊าซที่มีอยู่ทั่วโลกเดิมอะค่ะเพื่อที่จะเอากลับไปเก็บในหลุมเก่าที่เราเคยมีอยู่ทั่วโลกค่ะ
อ่า อืม อืม โอ้หมายถึงว่าแทนที่จะออกไปสู่ชั้นบรรยากาศปล่อยอย่างนี้เก็บเขาไว้
ค่ะ เก็บไว้
ดักเขาไว้
ใช่ค่ะ
แล้วส่งตามท่ออย่างนี้เหรอฮะ
ก็จะมีทั้งขนส่ง้ทางท่อขนส่งทางเรือไม่ว่าจะทางไหนก็เอามาที่แท่นขุดเจาะเก่าที่เคยมีอยู่แล้วก็
โอ
อัดมันเข้าไปในหลุมเก่าที่เราเคยมีอยู่ค่ะ
เหรอฮะซึ่งแท่นขุดเจาะน้ำมันเก่าที่คุณโบว่านี่คือเขาไม่ได้ใช้ในการขุดเจาะน้ำมันละ
ใช่หรือบางอันอาจจะเหลือน้อยแล้วแบบปริมาณมันดึงออกมาไม่ค่อยได้เยอะแล้วเขาก็จะใช้ตัวนั้นมาเก็บต่อค่ะ
อ๋อคือหลุมข้างล่างเนี่ยมันน้ำมันน้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อมันก็เลยเป็นช่องว่าง
ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นไอเดียที่ว่าเอาเนี่ยก๊าซมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาอัดใส่กลับไปซะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าที่เก็บเนี่ยอยู่ใต้พื้นดินหรือใต้ท้องทะเลเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเหมือนกับเป็นแท้งเป็นคอนเทนเนอร์ใหญ่ๆไม่ใช่
อ่ามันก็คือช่องว่างแผ่นเปลือกโลกที่เรามีอยู่เดิมเนี่ยแหละค่ะเขาก็อัดกันเข้าไป
มันเป็น
ค่ะ
อ๋อเอ๊ะแต่ว่าการอัดเข้าไปนี่มันมีโอกาสที่จะเกิดอะไรขึ้นไหมครับอ่าในแง่ของของสิ่งแวดล้อมอะไรก็ดี
ใช่ ค่ะ ก็อย่างแรกเลยคือมันมีโอกาสรั่วไหลเนาะแล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าตัวบ่อเนี่ยมันเป็นบ่อเก่าก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้หมดแบบหมดเกลี้ยงบ่อไปเลยเพราะงั้นการที่เราเอาอากาศเข้าไปแทนที่อะค่ะมันก็จะทำให้เขาได้น้ำมันและก๊าซออกมามากยิ่งขึ้นด้วยที่ที่จะแบบทำให้มันหมดบ่อจริงๆด้วยค่ะ
อืม อืม คือกำลังจะบอกว่าแม้ว่าจะเป็นบ่อเก่าแต่มันไม่มีโอกาสหรอกที่มันน้ำมันน่ะมันจะออกมาได้หมด
ค่ะ จนหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ
มันค้างอยู่
ค่ะ
คราวนี้พออัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป มันเลยกลายว่ามันอาจจะผสมกัน
ก็จะจริงๆต้องบอกว่าเหมือนเราอัดอากาศเข้าไปในกล่องที่เรามีน้ำมันเหลืออยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
น้ำมันมันก็จะไหลย้อนกลับขึ้นมา
อ้อ
อ่าก็คือได้ผลผลิตออกมาเพิ่มขึ้นอีก
อ๋อสวนมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวนมาก็เลยจะได้น้ำมันที่
เพิ่มออกมาเพิ่มอีกที่มันที่มันค้างอยู่ในบ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ออกมาเพิ่ม อ๋อจริงๆก็ดูเหมือนเป็นผลพลอยได้เหมือนกันที่จะได้น้ำมันที่ค้างอยู่ในบ่อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับครับ
ใช่
ในพื้นที่บ่อเนี่ยเก่าๆแบบเนี้ยมันเห็นภาพได้ขนาดไหนครับคือมันเยอะมันมันกว้างใหญ่ไพศาลยังไงครับคือ คนทั่วไปอาจจะนึกไม่ค่อยออกบ่อมัน
อาก็เรียกได้ว่าเวลาเขาขุดเจาะน้ำมันกันหนึ่งทีเนาะก็เขาขุดกันได้แบบห้าสิบหกสิบปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บ่อบ่อก็ค่อนข้างใหญ่หรือในประเทศไทยอะค่ะที่เรามีหลุมก๊าซอยู่ในอ่าวไทยเนี่ยเราก็ขุดเจาะกันมาแล้วห้าสิบกว่าปีเนาะก็ยังไม่หมด <chuckles> เพราะว่ามีปริมาณที่ใหญ่มากๆแล้วก็ขนาดหลุมมันก็จะมีหลุมอยู่ไม่ใช่เพียงแค่หลุมเดียวมันก็จะมีหลายๆหลุมกระจายตัวกันอยู่ด้วยค่ะ
อืม อืม ครับ อืมลักษณะของการทำแบบนี้มีหลายประเทศไหมครับที่ทำกันครับคุณโบครับ
ค่ะตอนนี้ก็มีทำหลายประเทศทั่วโลกค่ะโครงการประมาณกว่า
อืม
ยี่สิบหก โครงการทั่วโลกเลย
อ้อ
ค่ะแต่ว่าผลที่เราไปศึกษาติดตามมานะคะก็คือ เอ่อเขาคาดหวังจะกักเก็บคาร์บอนให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะจากที่เขาปล่อยออกมา
อืม อืม
แต่ว่ายังไม่มีโครงการไหนเลยที่บรรลุเป้าผลสำเร็จอันนั้นทุกโครงการมีติดปัญหาหมดค่ะ
อืมอืมแล้วแล้วมันพ่วงไปถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยไหมครับโอเคเก็บได้อาจจะไม่ได้เต็มประสิทธิภาพแต่ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมีผลกระทบไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็บางโครงการก็มีปัญหาเรื่องของอ่าระบบผิดอ่าขัดข้องเนาะก็ทำให้ตัวก๊าซเนี่ยมันรั่วออกมาจากตัวระบบเองอะค่ะก็อย่างดูภาพถัดไปก็ได้ค่ะเรื่องของอ่าผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมว่าเดิมเนี่ยท้องทะเลเราก็เปราะบางอยู่แล้วเนาะจากภาวะโลกร้อนที่ทำให้ปะการังฟอกขาว
อืม อืม
หลุมพวกนี้ส่วนใหญ่จะมีทั้งบนแผ่นดินแล้วก็มีทั้งใต้ท้องทะเลด้วย
ครับ
ค่ะซึ่งเมื่อมันรั่วออกไปที่ใต้ท้องทะเลอะค่ะคาร์บอนไดออกไซด์พอรวมกับน้ำเยอะๆมันก็ทำให้น้ำทะเลเป็นกรด
อืม อ๋อ
มากขึ้นก็กระทบต่อสิ่งมีชีวิตอีกค่ะ
อ๋อครับก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์บวกน้ำ ถ้าหลักๆน้องๆเด็กมัธยมก็ต้องรู้ว่ามันเป็นกรดคาร์บอนิกเนาะ
ใช่ค่ะ
มันก็ไปกัดพวกยังไงปะการังพวกนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อก็กลายเป็นว่าจะฟื้นขึ้นมา
ก็จะฟอกขาวตายลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดนเรื่องกรดภาวะความเป็นกรดเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ
จากเรื่องพวกนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับอ่าเดี๋ยวเรามีอีกอีกรูปไหมฮะอ่าลองดูนะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปตัวอย่างตัวท่อก๊าซที่อยู่ใต้ท้องทะเลพื้นมหาสมุทรลึกเนาะ
อ๋ออันนี้คือ
ซึ่งปกติ อ่า มันด้วยความที่ระยะทางระหว่างฝั่งไปจนถึงตัวแท่นขุดเจาะหรือว่าตัวแท่นหลุมพวกนี้ค่ะ มันไกลหลายร้อยกิโลเมตร ท่อพวกนี้ค่ะก็จะต้อง
อืม
อยู่ในใต้แรงกดดันของ อ่า ทะเลที่มีแรงดันสูงมากๆ ถึงตัวท่อจะมีความแข็งแรงระดับหนึ่ง
อืม
แต่อย่าลืมว่าอายุการใช้งานนะคะ
มันนานแล้ว
มันนานแล้ว แล้วก็โครงการตัวการกักเก็บและดักจับคาร์บอนเนี่ยค่ะ
อืม
หลายๆครั้งเพื่อลดต้นทุนการผลิตที่มีราคาแพงเขาก็จะพยายามใช้วัสดุตัวเดิมให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
อือหือ ไอ้ผมมันไม่แน่ใจอ่ะคือท่อเนี่ยเมื่อกี้ที่คุณบอกว่ามันเดิมทีมันอาจจะเอาไว้ส่งน้ำมันนะซึ่งมันเป็นของ
ค่ะ อ่า ส่งน้ำมันส่งก๊าซ
อ๋อ
ซึ่งมันก็มีคุณสมบัติของมันแบบนึงอะไรค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่าตัวก๊าซฟอสซิลหรือก๊าซธรรมชาติเนี่ยค่ะ
อืมอืม
มันก็มีคุณสมบัติไม่เหมือนกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีก เพราะว่าคาร์บอนไดออกไซด์ถ้าเราจำได้ถังดับเพลิงอย่างเงี้ยค่ะ เวลาฉีดออกมามันเย็น อ่าคืออุณหภูมิมันจะต่ำมากๆเลยค่ะ
อืม
มันก็จะ
อืม
ทำให้ตัวท่อเดิมที่เรามีอยู่เนี่ย ถ้าเอามาใช้ซ้ำก็อาจจะ อ่า ผุกร่อนหรือว่าเสื่อมสภาพได้เร็วด้วย
อืม ก็เกิดมีความเสี่ยงเรื่องการรั่วไหลเนี่ยถ้าจะให้คิดอะนะ
ใช่ค่ะ
อืม
หรือถ้าคิดว่าเขา อ่า เปลี่ยนระบบใหม่ทั้งหมดเลย เป็นท่อใหม่ทั้งหมดเลย
อืม
ก็คือมูลค่าการเปลี่ยนพวกนี้ค่ะ
อืม
ก็จะมหาศาลมาก เพราะว่าโครงสร้างพวกนี้ต้องใช้ เรียกได้ว่าการลงทุนที่เยอะ
อืม
ค่ะ
ถ้าถ้าจะกลับไปทีมงานผมขอกลับไปที่รูปแรกทีนะฮะ ระบบพวกนี้น่าจะแพงผมถามคำถามสุดท้ายเลย
ค่ะ
ระบบพวกนี้น่าจะแพงอยู่นะคุณโบ
ไม่น่าจะค่ะ แพงค่ะ
แพง
แพงมากค่ะ
บอกได้ไหมเนี่ยอย่างรูปที่เราเห็นเนี่ยมันสักกี่ตังค์
อันนี้ เอ่อ ถ้าเกิดโครงการที่เราเคยเห็นมาอย่างของอเมริกาอย่างเงี้ยค่ะที่รัฐเท็กซัสเนี่ยก็
อืม
เอ่อ เรียกได้ว่าประมาณพันล้านบาท อย่างต่ำ หลักๆแบบพันล้านขึ้นไปค่ะ
อืมอืมก็ราคาสูงนะก็อาจจะยังเป็นเครื่องหมายคำถามนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณโบครับในฐานะที่อยู่ Greenpeace อยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายไว้บ้างสำหรับกรณีนี้ครับ
ใช่ค่ะ ก็จริงๆอยากฝากทางบ้านนะคะว่าตัวนี้ถึงจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ฟังดูห่างไกลจากเรานะคะ แต่ในประเทศไทยก็กำลังจะมีการนำมาใช้ในในประเทศด้วยเช่นกัน ซึ่งเป็นคำถามสู่ผู้มีอำนาจละกันค่ะว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุนในตัวโครงการนี้ไหม ในขณะที่ยังมีอีกหลายคำถามที่โครงการนี้ตอบไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ หรือผลกระทบต่อเศรษฐกิจที่ต้องใช้เม็ดเงินลงทุนที่มหาศาลมากๆนะคะ กับ
อืม
แทนที่เราจะอยากลดคาร์บอนด้วยวิธีนี้ มันมีอีกหลายวิธีที่สามารถลดคาร์บอนได้ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการหันมาเลือกใช้พลังงานหมุนเวียน
อืม
ซึ่งตอนนี้ต้นทุนถูกลงเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ มีการลงทุนที่ถูกกว่า
อืม
ราคาถูกกว่า และคุ้มค่ามากกว่าสามารถกระจายการเข้าถึงให้กับประชาชนทั่วไปได้มากกว่า
อืม อืมเอาละครับท่านผู้ชมฟังแล้วก็ลองคิดตามกันดูนะครับว่าประโยชน์มันอยู่ตรงไหนนะครับวันนี้ขอบคุณคุณอาริยามากนะครับจาก
ค่ะ
Greenpeace ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเราพักสักครู่นะครับช่วงหน้าครับกลับมาเตือนภัยอากาศครับ